สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้รายการสองยาม มีเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับช้องหมูป่าเครื่องรางที่มีความเชื่อว่ามีความขลังในด้านคงกระพัน ข้อมูลที่ได้มาจากทีมงาน lotterybonus.com มีอย่างนี้ครับ ช้องหมูป่าเครื่องรางที่มีความเชื่อกันมาแต่โบราณ ว่ามีความขลังในด้านคงกระพัน โดยช้องหมูป่านั้นเป็นขนของหมูป่าแต่ไม่ใช่ขนตามตัว ขนที่นำมาเป็นเครื่องรางนั้นต้องเป็นขนบริเวณหัว ตรงที่อยู่ระหว่างคิ้วและมีความยาวเป็นพิเศษ และมันหายากไม่ใช่มีกับหมูป่าทั่วไป ส่วนใหญ่จะนำมาจากหมูป่าโทน เพราะหมูป่าโทนจะดุร้ายกว่าหมูป่าทั่วไป จะอยู่ตัวเดียวไม่รวมฝูง นิสัยดุร้าย และน้อยมากที่จะมีขนตรงระหว่างคิ้วที่ยาวเป็นพิเศษ ซึ่งจะยาวจนถึงปากของมัน และมันจะคาบไว้ตลอดเวลาด้วยความที่ขนยาวมากจนพันได้รอบเขี้ยว ทำให้ผู้มีวิชาอาคมในสมัยก่อนเสาะหาช้องหมูป่านำมาทำพิธีเพิ่มความขลัง ในยุคนี้คนที่มีวิชาอาคมที่ทำของขลังได้จริงๆ ก็เหลือไม่มากนักและมักจะอยู่กันเงียบๆนอกจากนี้วิธีการได้มาก็ลำบาก เพราะหมูป่าโทนนั้นหายาก ตามความเชื่อว่าหมูป่าโทนตัวไหนที่มีช้องหมูป่านั้นจะมีความเหนียวและทนกระสุนในพราน ซึ่งในพรานก็ทำอะไรมันไม่ได้ ต้องทำพิธีลงอาคมเพื่อให้กระสุนยิงเข้า และนำเอาช้องหมูป่าหรือขนพิเศษนั้นออกมาทำเป็นของขลัง ซึ่งปัจจุบันช้องหมูป่าแทบหาไม่ได้แล้ว คนที่มีหรือได้รับเป็นมรดกตกทอดกันมาก็มักจะเก็บไว้เงียบๆไม่บอกกล่าวผู้ใด เพราะเกรงว่าอาจจะถูกฆ่าเพื่อเอาช้องหมูป่าไป ส่วนการล่าหมูป่านั้นก็เป็นเรื่องผิดกฎหมายทำให้ปัจจุบันช้องหมูป่าจึงแทบจะหายสาบสูญไปแล้ว เหลือแต่เพียงตำนานเรื่องเล่า ส่วนความเชื่อเรื่องคงกระพันนั้นตามตำนานเล่ากันว่า ช้องหมูป่าสามารถให้คุณกับผู้ที่ครอบครองได้โดยการพกติดตัวไว้ตลอดเวลา จะสามารถคุ้มภัยป้องกันคมกระสุนคมดาบได้ ซึ่งในสมัยก่อนนั้น ผู้ที่มีช้องหมูป่ามักเป็นตำรวจ ทหารที่ออกปราบโจรผู้ร้ายหรือไปรบ และอีกกลุ่มหนึ่งที่มีก็คือโจรผู้ร้าย เพราะสมัยก่อนคนที่เป็นโจรใหญ่นั้น มักเป็นคนที่มีวิชาอาคมด้วย ซึ่งบอกตรงๆว่าสมัยนี้ช้องหมูป่าของแท้คงไม่มีแล้ว เพราะอย่างที่กล่าวมาแล้วว่ามันหายากและแทบจะสาบสูญไปจากวงการของขลังของไทย เหลือแต่เพียงตำนานเรื่องเล่า ซึ่งมีหลายความเชื่อและหลายเรื่องตามท้องถิ่นต่างๆ แต่ทุกตำนานจะกล่าวแบบเดียวกัน คือความคงกระพันและให้คุณด้านป้องกันตัว แต่คนที่มีช้องหมูป่านั้นก็ใช่ว่าจะฆ่าไม่ตาย เพราะของแบบนี้เขาก็มีวิธีแก้กัน เพียงแต่ต้องเป็นผู้รู้เท่านั้นจึงจะทำได้ นี่คือเรื่องราวของช้องหมูป่าที่ทีมงานลอตเตอรี่โบนัส .com นำมาเผยแพร่ และรายการสองยามนำมานำเสนอให้กับท่านผู้ติดตามรายการสองยามได้รับฟังในวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ